ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงน้อมนำแนวพระราชดำริและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาทรงปฏิบัติทรงแสดงความมุ่งมั่นพระราชหฤทัยที่จะทรงสืบสานรักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปครับ
ภาพที่สองค่ะ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคซึ่งเป็นริ้วกระบวนเรือพระราชพิธีที่จัดขึ้นสำหรับพระมหากษัตริย์ เสด็จพระราชดำเนินไปในการต่างๆ เรือในกระบวนมีการสลัก โขนเรือเป็นรูปสัตว์ในเทพนิยาย ประดับตกแต่งด้วยการลงรักปิดทอง ประดับกระจกอย่างวิจิตรงดงาม โดยมีเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งชั้นสูงสุด ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ และพระบรมราชินี ด้วยความสำคัญนี้และความงดงามของเรือพระที่นั่ง จึงทำให้องค์การเรือโลก ได้ยกย่องให้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือมรดกโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โดรนกำลังค่อยๆปรับเปลี่ยนภาพใหม่นะครับนี่เป็น ภาพที่สามครับ พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีเก่ามาแต่โบราณที่เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติ พระราชพิธีนี้จะกระทำที่ท้องสนามหลวงซึ่งเป็นพิธีทำขวัญเมล็ดข้าวพืชพันธุ์ต่างๆให้เมล็ดพันธุ์ปราศจากโรคภัยให้ความอุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามและเป็นอรสัญญาณว่าบัดนี้ฤดูกาลแห่งการทำนาเพาะปลูกได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
ภาพจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพโขนนะคะนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาการแสดงโขนพัฒนามาจากศิลปะการแสดงหลากหลายแขนงด้วยกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยในการแสดงโขนซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย
จากโขนนะครับตอนนี้โดรนค่อยๆปรับเปลี่ยนรูปร่างนะครับ เป็นรูป ในภาพที่ห้า นั่นก็คือโนราหรือมโนราครับเป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนภาคใต้และเป็นการแสดงที่มีแบบแผนในการร่ายรำขับร้องงดงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นมีดนตรีสลุดคู่เล่นรับส่งตลอดการแสดงการแสดงโนราเป็นที่นิยมและถือปฏิบัติแพร่หลายในชุมชนรอบๆทะเลสาบสงขลาและยังคงได้รับความนิยมตลอดสองฝากฝั่งของคาบสมุทรอินโดจีนและโนราจึงได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ไม่ใช่แค่เป็นภาพนิ่งธรรมดานะครับ ยังสามารถขยับเป็นท่าทางร่ายรำซึ่งสะท้อนถึงเอกลักษณ์ ของการแสดงโนรา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับไม่ใช่แค่ คนภาคใต้เท่านั้นแต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ งดงามจริงๆนะครับสำหรับ ภาพที่ห้า
จากโนราในภาพที่ห้าค่ะ จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพที่สื่อถึงศาสตร์และศิลป์ของการดูแลสุขภาพที่มุ่งแก้ไขความผิดปกติของธาตุทั้งสี่ในร่างกาย ดินน้ำลมไฟ นั่นก็คือภาพนวดไทยค่ะ ได้รับการสืบทอดจากอดีตจนถึงปัจจุบัน นวดไทยเป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตด้านสุขภาพ บำบัดอาการปวดและฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วย ได้รับความนิยมทั้งในและต่างประเทศ และได้รับการยกย่องจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จากนวดไทยนะครับ ภาพค่อยๆเคลื่อนไหว เปลี่ยนภาพเป็น ประเพณีสงกรานต์ครับ ซึ่งสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตที่มีความหมายว่าการเคลื่อนย้าย โดยความเชื่อในวันสงกรานต์ก็เป็นช่วงเวลาการเคลื่อนย้ายของจักรราศี และก็เป็นการบอกเล่าสู่การเคลื่อนสู่ปีใหม่ ทำให้คนไทยยึดเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย โดยเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายนหลังฤดูเกี่ยวข้าว และเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้กลับมาอยู่กับครอบครัว สงกรานต์ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
และภาพค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพที่แปดค่ะ ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจทางด้านการเกษตร เสด็จพระราชดำเนินไปยังภูมิภาคต่างๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกร และเพื่อทรงเรียนรู้แนวทางการพระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆ
ภาพที่เก้านะครับ เป็น โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังตามรอยพระราชปณิธาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตามรอยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นระบบการผลิตแบบพอเพียง ที่เกษตรกรสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ส่วนแนวคิดทฤษฎีเรื่องโคกหนองนาก็เป็นไปตามหลักการที่จัดการพื้นที่เลียนแบบธรรมชาตินั่นเองครับ งดงามมากๆเลยนะครับ
ภาพนี้ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกสีหบัญชร พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ท่ามกลางการเปล่งเสียงทรงพระเจริญจากประสบกนิกรชาวไทยที่พร้อมใจกันมารอเข้าเฝ้าเพื่อชื่นชมพระบารมีเมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
งดงามมากๆนะครับ โดรนกำลังเปลี่ยนเข้าสู่ในภาพสุดท้ายภาพที่สิบเอ็ดครับ เป็นภาพตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ได้ยินเสียงคุณผู้ชมทุกท่านปรบมือด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือการแสดงโดรนเฉลิมพระเกียรติชุดพระราชปณิธานเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยค่ะ